ทุกคนเคยเป็นไหมคะคือ เวลาที่เราได้ฟังเพลงสักเพลงหนึ่งแล้วชอบแต่เราไม่รู้ว่าเพลงเนี้ยชื่อเพลงอะไรแต่เราจำท่อนฮุกได้แล้วก็จำทำนองท่วงทำนองได้อย่างเงี้ยไปถามเพื่อนไปฮึมเพลงให้เพื่อนฟังฮึมจนคอจะแห้งหรือร้องจนคอจะแห้งในท่อนนั้นเพื่อนมันก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันเงี้ยแต่เรามีวิธีค่ะเราจะพาไปฮึมเพลงให้พี่ Google ฟังนะคะแล้วพี่ Google จะช่วยเราหาทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
ให้เราเข้ามาที่หน้า Google นะคะ แล้วก็มาตรงที่ ระบุเพลงนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังดูนะคะว่า กุ้งฮึมเพลงอะไรแล้ว Google เขาจะ search ได้ไหมนะคะ ลองอีกเพลงหนึ่งนะคะ ว้าวนะคะของมีนตรานั่นเองถูกต้องครับ โอเค ทีนี้นะคะ เราจะมาดูเพลงสากลกันบ้างว่าเขาจะหาให้เราเจอไหมนะคะ โอเค Yeah Save Your Tear นะคะของ The Weeknd นะคะ ถูกต้องนะครับ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ลองค้นแบบนี้ดูนะคะ หรือไม่ถ้าเราจำท่อนฮุกได้ เราก็ลองร้องท่อนฮุกไปเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องมาฮึมเพลงแล้วนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย